เอ้าพ่อจะไปไหนเหรอครับ
พ่อจะไปเซ็นทรัลเอาอะไรไหมอ่ะ
ผมเอาขนมแบบเยอะมหาศาลเลยครับผมไม่ได้กินมานานแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงขนมที่น้องดีเจอยากได้พ่อซื้อมาเป็นเยอะๆเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เอาไป นี่เอาขนมไปผมได้เลย นี่
โอ้โห พ่อเราเนี่ยสายเปย์จริงๆเลย โอ้ ลูกอม น้องดูดาบพิฆาตอสูรไหม เดี๋ยวปิดเสียงก่อน โอเค
โอ้ย อากาศร้อนจริงๆดีเจเดี๋ยวพ่อไปเซเว่นเอาอะไรไหมเนี่ย
เอาขนมมาเยอะๆเลยนะครับพ่อ
เดี๋ยวซื้อมาให้แล้วกัน
โอเค
นี่พ่อซื้อขนมมาให้แล้ว
จริงเหรอครับพ่อไหนอะ
ปิดตาเดี๋ยวพ่อจะเซอร์ไพรส์
โอเคได้เลยตู้เยอะแน่เลยเราจะได้กินตลอดทั้งปี
นี่ไง ขนม <laughs> หนึ่งชิ้น
ฮะชิ้นเดียวทำไมพ่อขี้งกขนาดนี้เนี่ย
อ่ะชิ้นเดียวจะเอาไม่เอา
เอาก็ได้
ไม่ต้องมาเป็นบ่นเฮ้ย
เฮ้ย อุตส่าห์มีบ้านรวยๆพ่อก็ขี้งกจริงๆ เฮ้ย โอ้ น้องร้อนเห็นเลยเหงื่อแตกด้วย งั้นแสดงว่าน้องร้อนแน่เลยโอเค เดี๋ยวพี่ไปเปิดพัดลมให้นะ
อ้าวน้องดีเจ ร้อนเหรอลูก
ใช่ครับผมก็เลยเปิดพัดลมครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้วลูกคุณพ่อซะอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อติดแอร์ให้เลยตอนเนี้ยพาน้องขึ้นไปข้างบนดีกว่าข้างบนอ่ะมีแอร์เราเปิดให้เย็นสุดๆไปเลยไปมาเร็วโอ้โห อากาศร้อนๆไปเจอแอร์ข้างบนนะจ๊ะ ไป เอ๊ะใครเปิดพัดลมเปิดไฟเนี่ยโอ้โหค่าไฟไม่ได้แล้วเฮ้ยปิดเอ้ยเฮ้ยสวิตช์ไฟอยู่ไหนเปลืองไฟ นี่เฮ้ยมันเปลืองไฟเนี่ย
พ่อครับทำไมปิดเนี่ยผมกับน้องร้อน
ก็เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันใหญ่เปิดไฟอย่างเงี้ยพัดลมเงี้ยมันเปลืองไฟอ่ะเอาไปเนี่ยพัดลมให้น้องหายร้อนอ่ะพัดเลย
เฮ้ย พ่อขี้งก
เฮ้ยเพิ่งซื้อหุ้นแล้วหุ้นทำกำไรได้ดีด้วยเฮ้ย
พ่อครับ ผมขอตังค์300ไปทำรายงานบ้านเพื่อนครับ
ฮะทำรายงานบ้านเพื่อนเหรอลูกระดับลูกคุณพ่อแล้ว300ไม่ต้องเอานี่ไปเลย 3,000 เอาไป
โห มากไปไหมครับพ่อแต่ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยระดับคุณพ่อไม่มีปัญหาเอาไปเลยลูกั
คร บ
เฮ้ย
พ่อครับ ผมขอตังค์300ไปทำรายงานบ้านเพื่อนครับ
อุ้ย300เลยเหรองั้นพ่อให้
300ใช่ไหมครับ
30 บาทต่างหากล่ะเอาเป็นค่ารถไปบ้านเพื่อนส่วนค่าอุปกรณ์ต่างๆนะให้เพื่อนแกออก มาไม่อะไรกันตอนพ่อทำรายงานเนี่ยพ่อไปนั่งเฉยๆค่าทุกอย่างให้เพื่อนออกแค่นั้น ใช้วิธีพ่อนี่พ่อถึงรวยไง
ไม่พ่อขี้งงไม่ เหนื่อยเหลือเกิน ร้อนก็ร้อน ไปอาบน้ำให้ชื่นใจดีกว่า
เอ้าดีเจนั่นจะไปไหนเนี่ย
ไปอาบน้ำครับเพราะว่ามันร้อนเหม็นไปหมดแล้วอ่ะคันก็คันด้วยครับ
เฮ้ยไม่ต้องอาบเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวไปอาบกับพ่อที่โรงแรม5ดาวมีอ่างจากุชชี่ด้วยเดี๋ยวพ่อจองก่อนนะฮัลโหลขอโรงแรมห้อง VIP เลยขอมีอ่างจากุชชี่ด้วยนะผมกับลูกจะไปอาบน้ำเฮ้ยอ่ะไปกันเถอะ
โอเค
ไปอาบน้ำกันที่โรงแรมนะครับน้อง JK
เหนื่อยเหลือเกิน ไปอาบน้ำดีกว่า
คือ จะไปไหนอะดีเจ
ไปอาบน้ำเพราะว่ามันร้อนครับเนี่ยผมไปปั่นจักรยานมาตัวเหนียวหมดเลย
ไม่ได้นะบ้านเราต้องประหยัดน้ำอาบครั้งเดียวตอนก่อนจะนอนเลยไม่งั้นมันเปลืองน้ำรู้ไหมค่าน้ำมันแพงมานั่งนี่มาดมตัวพ่อกับน้องนี่เหม็นเหมือนกันแหละ
เฮ้ยพ่ออะไหนขอดมดูสิ
เห็นไหมก็เหม็นเหมือนกันแหละมานั่งนี่ เห็นไหมน้องเหม็นจนร้องเลยเนี่ยแต่ค่อยอาบน้ำตอนกลางคืน
ผมอยากตัวหอมไวๆจังผมคันไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยค่อยอาบเถอะ ดูหุ้นหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
พ่อครับพ่อครับผมอยากได้รูบิกอะครับซื้อให้หน่อย
อยากได้รูบิคเหรอ
ใช่ครับ
ไปซื้อเองได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เงินไปนี่เอาไปเลย 1,000 บาท เพราะว่าพ่อคือพ่อสายเปย์อยู่แล้วให้ไปแค่เนี้ยไม่เหลือเลยเหลือ20 บาท นี่มาแต่งต้นคริสต์มาสกัน วันเนี้ยเราไม่ได้ซื้อของใหม่มาแต่เราใช้ของเก่ามาปีที่แล้วยังไงล่ะ เอาแต่งไม่ต้องแต่งให้เต็มหรอกต้นคริสต์มาสเนี่ยเข้าใจไหม
พ่อครับ พ่อครับ
ว่าไง
ตอนนี้ที่โรงเรียนผมเห็นเพื่อนเอารูบิกมาหลายคนเลยอะครับผมอยากได้บ้าง
แสดงว่าจะมาขอเงินไปซื้อรูบิกใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลยแบมือสิ นี่เอาไปเลย5 บาทสะสมวันละ5 บาทไปซื้ออันละ20 บาท4 วันก็ได้แล้วไป
โอ้พ่อมันน้อย
สะสมเงินไปซื้อรูบิกไปเร็ว
ไม่
นี่พ่อกำลังจัดอันนี้กับน้องอยู่
โอ้ พ่อมันนานอะ
เพราะว่าฉันคือพ่อขี้งกยังไงล่ะ
พ่อขี้งกจริงๆเลย เมื่อไหร่พ่อกลับมานะเห็นบอกว่าจะไปซื้อรูบิกให้
ดีเจเขาอยากได้รูบิกซื้อรูบิกธรรมดาเนี่ยมันก็ดูไม่ใช่พ่อที่แบบว่าสายเปย์ตรงนี้รูบิกยักษ์2 ลูกเอาไปเล่นให้หนำใจไปเลย อยู่นั่นเองเอาไปเซอร์ไพรส์ดีกว่า ดีเจทำอะไรอยู่เหรอลูก
เล่นเกมเหรอครับ
เล่นเกมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
จำได้ไหมว่าขออะไรพ่อไว้
ขอรูบิกครับ
ขอรูบิกงั้นก็ได้ไปเลยนี่
ว้าวรูบิกยักษ์
รูบิกยักษ์เป็นยังไงล่ะชอบไหมลูก
ชอบมากเลยครับ
นี่แหละเพราะว่าพ่อคือพ่อสายเปย์ยังไงล่ะ
ครับ
มาเรามาแข่งบิดรูบิกกันดีกว่าไหนลองดูสิ
ได้แล้ว
โอ้รูบิกยักษ์นี่มันลื่นดีจริงๆเลยนะ
เมื่อไหร่พ่อกลับมานะ เห็นบอกว่าจะไปซื้อรูบิกให้ นี่รอมา3 ชั่วโมงเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมา
กลับมาแล้ว จำได้ไหมที่พ่อบอกว่าจะซื้อรูบิกให้
ใช่ครับ
แล้วพ่อก็ไปซื้อมาจริงๆที่ร้านขายรูบิกมือสองนี่ อันละ10 บาทไอ้ตรงนี้มันพังไปไงลูกเนี่ยเอาไป
โอ้พ่อมันเก่าแล้วแล้วมันก็พังด้วยอ่ะแล้วพ่อซื้อมาให้ผมทำไมเนี่ย
เอ้าก็อยากได้รูบิกนี่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นอันใหม่อันพังอันเก่าอะไรซื้อมาให้แล้วก็เล่นไปซะเพราะฉันคือพ่อขี้งกยังไงล่ะ
พ่อเราเนี่ยงกจริงๆเลย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
<laughs>